สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะคะ แม่น24หรือ 25 25ติเออแม่น24ไปเอาปู่เนาะ
25ครับ ครับ
<laughs> ลืมมื้อลืมวันแล้วปู่
<chuckles>
วันที่ 25นะคะ เป็นมื้อนี้วันที่25มื้อวานนี้ก็ไปรับองค์ปู่เนาะค่ะ ปู่ชีปะขาวหรือว่าปู่ตานะคะ นี่ล่ะค่ะ เป็นเหรียญเงินกับเหรียญทองเด้อค่ะเด้อเอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเอายิ้ม
ครับผม
เหรียญเงินและเหรียญทองค่ะ
ครับ
ค่ะ มันมีเพิ่นสิสับสนเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าหาลางเที่ยก็จำอาจจำกัดสีบ่ได้บางเทื่อบางทีมันหมด <laughs> เดี๋ยวนี้แม่ครูบ่ได้เอามาหลาย
ครับผม
นะคะแม่ครูบ่ได้เอามาหลาย เออ นั่นล่ะ
อ่ารุ่นหยังนี่ครับแม่ครู
ค่ะ รุ่นฉายาปู่ตา997ค่ะ
ครับผม
ค่ะฉายาปู่ตา997เด้อค่ะ มีสลักไว้อยู่ค่ะ ปู่ตา997นะคะ
ครับ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
รุ่นที่หนึ่งรุ่นดวงดีนะครับ
ค่ะ รุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นที่หนึ่งให้ว่าเพิ่งจะเสร็จ
ครับผม
แล้วก็ไปสวดอัดสวดยัดเรียบร้อยเนาะค่ะมื้อคืนนี้เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยเมื่อคืน
ครับ
แล้วก็แม่ครูก็เอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะอยู่หอปู่ตาแล้วเนาะค่ะแต่จะมาหอปู่ชีปะขาว
ครับผม
ค่ะปู่ว่าโอ้บ่ธรรมดาเลาว่าเลาหล่อว่าซั่น <laughs> หล่ออีหลีหล่ออีหลีหล่อบัดนี้ห้อยคอพอดีเลยเนาะยิ้มเนาะ
ครับรออีหลีครับ ครับผม
พอดีเลยค่ะ
อย่างสวยงามครับผม
เราไปอั่นซื้อขอบกรอบซื้อหยังใส่นะคะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะเป็นสิริมงคลเนาะค่ะมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะของหมู่นี้ก็วัตถุมงคลเนาะค่ะค่ะเป็นการที่ว่าให้เรามีแรงกระตุ้นเนาะค่ะให้ว่าคนเคยย้านผีก็สิบ่ย้านนะ
ครับ ครับผม
<laughs>
ครับ <chuckles> อา
อันมีพระเนาะเราแขวนพระไปเนาะ
ก็คือมีปู่ไปอยู่นำตลอดจั่งซี้นะครับ
เออ เออ มีพระมีปู่ไปโอ้ไปไสบ่ย้านจั่งซี้นะไปไสก็อุ่นใจห่าลางเที่ยก็จับได้เหรียญก็สาธุเด้อปู่เอ้ยจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปขึ้นห้างค่ะอิหยังก็ขึ้นหิ้ง
คังเฮงครับ
<laughs> ขึ้นห้างบ่ได้เด้อปู่ไปหาขึ้นห้าง
<chuckles>
เขาจำบ่ได้รุ่นนี้ทองรุ่นนี้
ครับ
<laughs> ค่ะ
เริ่มส่งให้วันจันทร์เนาะแม่ครูครับ
ค่ะเริ่มส่งมื้อนี้ก็จัดใส่กล่องแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ หลังจากที่อัดคลิปอิหยังเรียบร้อยแล้วค่ะเทิงแตงโมเทิงยิ้มเทิงเอกเทิงวัน
ครับ
พร้อมกับณัชชาน้องไผ่นะคะแล้วก็ทีมงานผู้ใดฝากมานำหอยสังหอยสังก็เอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะเพิ่นย้านหมดก่อนของแม่ปัทมาพร้อมกับพ่อกบเนาะค่ะสั่งได้เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่เหลือหลายนะคะเพราะว่าแม่ครูก็บ่ได้สั่งมาหลายเนี่ย
ครับผม <chuckles> ครับ ครับผม
อันนี้คือเพิ่นบ่ทันมาเอาหมดของแม่ปัดกับพ่อกบบ่ทันเอานะคะ
ครับ
อันนั้นก็คือหมดแล้วนะคะ เหรียญเงินมันมีจำกัดนะคะเนื้อเงินหน่อยๆหนึ่งสงสัยสิบ่ได้คบกัน <laughs> เหรียญเงินจั่งว่ากันใหม่จะเอาเป็นรุ่นสองนะคะรุ่น
ครับ พุทธคุณคือกันล่ะครับผม
แต่ว่าพุทธคุณคือกันพระอาจารย์เพิ่นนั่นให้ว่าคือกันเพียงแต่ว่าเราอยากเอาเนื้อมันซื่อๆอยากเอาเก็บไว้มันก็เก็บได้โดนคือเก่า
ค่ะ
ครับผม
นะคะมันอยู่ที่ใจเราของหมู่นี้ก็อยู่ที่ใจเราศรัทธานะคะมันจั่งเกิดค่ะความเชื่อของเราฉายาปู่ตา997นะคะเพิ่นเอาเป็นองค์จำลองเพิ่นเนาะค่ะคือฉายา997แล้วแต่ว่ามื้อนี้พ่อหำขึ้นมาพ่อหำมาเอาเรียบร้อยพ่อหำแม่ประไพนะคะมาจาก
ครับ ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นน้ำพอง
ครับ
นะคะเพิ่นก็มาปู่ก็เลยบอกไว้ว่าฉายาปู่ตาเห็นบ่หำเหรียญเงินรุ่น90เลาว่าแต่ว่าเหรียญทองรุ่น97 9097นะคะปู่เพิ่นทักมาว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม ครับ
9097แต่ว่าตัวที่ปู่เพิ่นปล่อยที่แรกๆก็คือ960นะคะ
ครับผม
960ที่ปู่เพิ่นปล่อยไว้แต่ที่แรกๆนะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะให้เราพินิจพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้มื้อนี้แม่ครูอาจจะไปหยิบเนาะค่ะคือปู่บอกตัวใดก็วัน
ให้ไปหยิบ19ค่ะ
กับหยังแหน่บุเดี๋ยวแม่ครูสิไปหยิบให้เบิ่งดอก
ครับ <chuckles>
<laughs> ให้ไปฮอดซะก่อนปู่เลาสิสะกิดดอก
ครับ
จั่งรอติดตามเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูไปธุระก็เดี๋ยวสิแวะไปนะคะก็สิให้น้องหญิงณัชชาพาไปเอกอยากไปนำก็ไปไปพาไปหยิบเอารางวัลที่หนึ่งว่า
<chuckles>
<laughs> พอได้เฮ็ดได้สร้างแล้วบอกบุญไว้นะคะบอกบุญไว้วันที่31เด้อค่ะ31ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืดก็เฮ็ดต้นผ้าป่าคือเก่า
ครับผม ครับ
ค่ะเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายสร้างมหาเจดีย์เพราะว่าบ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับ ทีมงานบ้านหนองดีหูครับ ทีมงานแม่หม้ายเพิ่นว่าสิเฮ็ดโรงทานไปคือเก่าเด้อแม่ครู
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่แม่นบ่ของหวานของเพิ่น
ครับ ครับผมของหวาน
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อเพิ่นก็ติดตามเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะของหวานเลาแซ่บๆมื้อนั้นมาเพิ่นก็มื้อนั้นมื้อแม่ครูมาเฮ็ดบุญเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดบุญบ้านเพิ่นก็เฮ็ดมาหม้อบักใหญ่เลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเลี้ยงคนก็บ่หมดใส่ตู้เย็นไว้
ครับ
ของหวานเลาแซ่บคัก
เพิ่นว่าสิ
ทังหวานทั้งมัน
อั่นฝากมาร่วมบุญนั่นล่ะ ยิ้มเลยว่า เออ แม่จดรายชื่อก็ว่า
เออ
ถ้าให้แม่ครูอยู่พู้นโลดจั่งซี้นะครับ
เออ
อา
ค่ะนั่นล่ะเพิ่นก็สิมาร่วมบุญเราก็เอาไปแจกคนเนาะ
ครับผม
แล้วก็สิมีแกงเส้นแม่ใหญ่เตียงแกงเส้นแม่ใหญ่เตียง
อืมโอ้ มีแกง
เพิ่นว่างวดเพิ่นจะเอาเป็นเด็กเส้นก่อนนะว่าซั่น
เอ
เพิ่นอยากเป็น
เออ
อ
เด็กเส้นนะมื้อนั้นก็เด็กเส้นได้เยี่ยมเฮ็ดหมี่กะทิ
ครับ
<laughs>
เห็นมีกะทิ <chuckles> ครับ
<laughs> เพิ่นเห็น นางเอกแจกผัดไทยอะนะ
เออมี หมี่กะทิอยู่วัดสาสนุบลเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็แม่ครูก็มาเฮ็ดผ้าป่าให้ปู่หมานอีกเพราะว่าปู่หมานเพิ่นอิหยังก็เพิ่น
อ๋อ เพิ่นขัดกระเบื้อง
พื้น ขัดกระเบื้อง
ครับ กระเบื้องมันเก่าครับ
ค่ะกระเบื้องเก่าบัดนี้ก็เลยเฮ็ดต้นผ้าป่าไปก็ยังว่ายอดออกตะพืดตะพือสามตัว
<chuckles>
ครับ
ก็ออกค่ะก็แม่ครูก็ได้โชคอยู่
แล้ว แม่ครูก็จุดธูปอันนี้ครับ
จุดธูปนำแม่ตะเคียนได้
ครับผม
660
ครับผม
อย่าลืมเด้อค่ะจุดธูปอยู่แม่ตะเคียนได้660
ออกสนั่นหวั่นไหวกันเดะมื้อนั้นก็ดาย <chuckles>
แม่น มื้อคืนนี้ปู่ก็ให้ค่าน้ำมันแม่ครู 70ค่าเอาเหรียญปู่มาว่าซั้นพ่อให้70ว่าซั้นแม่ครูก็
ครับผม
ได้โชคอยู่ตั่ว อั่นบ่ได้หมื่นแตกได้แสนแตก
แสนแตกครับผม
ค่ะพอได้ค่าอาหารการกินนะคะพอได้ค่า
ครับผม
เหรียญองค์ปู่นะคะแม่ครูก็ไปเอามาให้ FC ให้ว่าเป็นยึดที่ยึดเหนี่ยวในใจของเราเนาะค่ะ
ครับ
อั่นทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นที่เราศรัทธานั่นล่ะค่ะ
แต่ว่าถือความโชคดีของลูกของหลานที่ปู่บ่เคยให้ออกเหรียญเนาะแม่ครู
ค่ะ ปกติปู่ตาเลาบ่ให้ออก
ครับ
แต่ว่ามีงวดนี้นะคะงวดนี้ที่ปู่เลาบอกว่าถึงเวลาค่ะ
<clears throat>
ถึงเวลาก็ไปเฮ็ดมา
ครับผม
ปู่ว่าไปเฮ็ดมารุ่นหนึ่งสลักหลังไว้รุ่นหนึ่งรุ่นดวงดีดวงดีรุ่นดวงดีรุ่นหนึ่งแล้วก็มีอันนั้นของแม่ครูแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะด้านหลัง
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มียันต์ข้างหน้าก็คือปู่ตานะคะปู่ตาฉายา997นะคะก็แม่ครูก็บ่ทันไปหยิบจับดอกที่หยิบจับที่แน่ๆนะคะแม่ครูโทรสั่งนะคะโทรสั่งนางสองนางนั่นล่ะบ่ทันเอามาส่งอยู่
ครับผม อ๋อครับผม
ชุด 5ใบ
อืม
9779มีตัวเดียวโคโล
โอ้ ที่แม่ครูโทรสั่งไว้
ค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าโอ๊ยแม่ครูมันเต็มหมดแหมมันหาบ่ได้ว่าซั้นอั่นมันดังว่ามันคือดังเร็วแท้อั่นดอกตัวนี้ปู่ลิขสิทธิ์ไว้แล้วเดะ
ครับผม
<laughs> 997เนี่ย
<chuckles> ครับผม
แม่ครูก็เลยนี่ล่ะสั่งแต่ว่าเขาบ่ทันเอามาเขามาสิมาโชว์ให้เบิ่งนะคะชุดได้แต่ชุด5ใบแม่ยิ้ม
ครับผม โอ้ ได้แต่ชุด 5 ใบ
แม่น9779 ลองหาหยิบจับเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ เพราะว่า
ถ้ามีก็หยิบจับไปเด้อ
เหรียญปู่มันก็ออกมาพอดี ทันงวดนี้พอดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะทันงวดนี้แต่ว่าอย่าลืม10เด้อค่ะเลาเว้าดู๋ดู๋เรื่อง10 เนาะยิ้มเนาะ
ครับ <chuckles> ครับ
เมืองร้อยเกินเลาว่าไปอั่นสัญจรร้อยเกินก็คือ101เลาว่า10นั่นล่ะ
ปู่ก็ว่าชวนหมู่มางวดนี้บ่ผิดหวังเดะว่าซั้นว่า
เออ ส่วนหมู่ว่าบ่ผิดหวังเพราะว่าเลาสิแจกเงินคนละ90บ่
<chuckles> ครับ
รึแจกหยังนี่ล่ะ
ผู้ใดบ่มีค่าน้ำมันค่า
อืม
จ่ายค่างวดรถ จ่ายค่าหยังก็ไปนำพ่อหำ 90 บาท
เออ
ว่าจั่งซี้ล่ะครับ
เออแม่นๆๆพ่อหำมาเนาะพ่อหำมาแจกเนาะคนละ90 แม่ครูก็จำบ่ได้ต้องเขียนไว้ทุกมื้อนะคะเขียนวันที่ไว้พร้อมสำหรับมื้อนี้คือวันที่25นะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับผมอืม
25 สิงหาจั่งซี้แล้วก็เริ่มตั้งแต่ต่องวดพู้นล่ะ17นะคะเริ่มแต่วันที่17แม่ครูว่าให้เขียนไว้บางเทื่อบางทีแม่ครูก็จำบ่ได้
ถอดอันนั้นออก
967โอ๊ะ
ฮะ
967จั่งใด960เว้าผิดอีกแล้ว960
<laughs> โอ้ <chuckles>
เอาเลาเว้าอยู่เดะอั่นเห็นแม่เตียงมาเลาว่าอีนางเตียงพ่ออั่นจองลอตเตอรี่ไว้เด้อ67ปู่มันออกแล้วออกแล้วมันก็ออกได้ว่าซั้นก็บ่แน่เด้อค่ะเลาว่า67มันสิออก
<chuckles> ครับผม
97แต่ว่างวดว่างหั้นเลาว่า97มันออก6 67 นั่นน่ะมันสิกลับกันนะคะ
67 ครับผม <chuckles> เออ <chuckles>
ก็พินิจพิจารณาเบิ่งแม่ครูก็เว้าผิดแล้วบัดนี้ 9ยังว่า
ครับ <chuckles>
967
<laughs> 96
967บ่ อืม
เออ
967 ครับ
967มันก็เออเว้าผิดว่า967แต่ว่าปู่เลาให้960ถ้าจะไปว่า967เอาอีกแล้ว
<chuckles>
แต่ว่าที่แน่ๆแม่ครูก็หยิบจับไว้คือเก่าล่ะ6776เพราะว่ามันบ่แน่นอนเนาะ
เออ อืม
กับ 96เนาะค่ะ
ครับ
อืมของ960ก็คือ96ก็มี เป็นผู้ลางคนเพิ่นก็จำได้แต่เพิ่นว่าเหรียญปู่ตาจำได้บ่เลาว่ารุ่น 6996เลาว่าแต่ทีแรกเนาะค่ะแต่
รุ่น 96
ครับ
เริ่มเฮ็ดเริ่มผลิตมาค่ะรอเป็นเวลา1เดือน
ว่า
อย่า
<chuckles>
เนาะ
ว่านั่นปู่ก็ถอดแหวนให้
เออถอดแหวนให้วันงวดก่อนเนาะ
จ้ะ5 6 6 5 7
แต่ว่างวดนี้บ่ได้ถอดแหวนให้วันแต่ว่าให้วันเท่าใดก่อ
90ค่ะ
ให้วัน 90มื้อนี้แล้วก็ให้เอกเท่าใดก่อ
90 19กับ110
19 เออกับหยังก่อกับ110
ครับ
110ค่ะ
ให้นางวันไปปล่อยเหรียญปู่นะครับ
โอ้
นางกองกอยปล่อยเหรียญปู่ เหรียญละ90ครับผม
ความเลาเว้าเนาะเพิ่นให้ปัญหาน่ะค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้เราก็ฟังนะคะเป็นปัญหาบางเทื่อบางทีที่คำเว้าคำจาของปู่แม่ครูก็ถ่ายทอดจากคำเว้าปู่นั่นล่ะค่ะมาเว้าให้
ครับผม
FC ฟังนะคะแม้นว่าบ่ได้ยินเสียงปู่แต่ว่าก็ได้ยินเสียงแม่ครูเพราะว่าปู่เลาก็พอดีเพิ่นก็ลงไปว่าหั้นเนาะค่ะแม่ครูก็เลยได้นำมาเว้าให้ฟังล่ะว่ามีตัวใดแด่จั่งซี้เนาะค่ะนี่ล่ะปู่ก็เว้าว่าบักเสี่ยเอกมื้อนี้ไปซื้อเนื้อให้พ่อ19กิโลว่าซั้นช่วงบ่ายเด้อเลาว่า
ครับผม <chuckles>
<laughs> บ่เห็นหน้าโดนพอสิกินเนื้อกับบักเสี่ยเอกว่าซั้นว่า
ครับ แล้ว
19กิโลเนาะค่ะเพิ่นก็ให้ปัญหาอีกเนาะค่ะ
19 กิโล
คัน 19กิโลคือสิบ่มีหม้องไว้เนาะค่ะ
<chuckles> ครับผม <chuckles>
ค่ะจั่งใดก็ฝากไว้นะคะ FC ซุผู้ซุคนเนาะค่ะถ้าผู้ใดก็อยากได้เหรียญเนาะค่ะบูชาเหรียญได้นะคะติดต่อได้ที่ ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยณัชชาพาโชคเสี่ยเอกพารวยพร้อมกับไอ้วันนะคะพร้อมกับน้องไอซ์พารวยนะคะพร้อมกับพ่อเขียดบักแอ
ครับผม อืม ใส่
ค่ะ
ค่ะทีมงานของเรานั่นล่ะค่ะผู้ใดว่างก็เอาผู้นั้นล่ะ
ค่ะ
เออ
<laughs> ก็คือได้ใส่กล่องงามแต่ว่าในคุมเฮ็ดตั้งว่ายากโอ้แต่เห็นน่ะกำลังถ่ายรูปให้
เอ อ <chuckles>
FC เพิ่นเบิ่งน่ะค่ะ
ครับ ไปขึ้น
เพราะว่ามันมีเนื้อลงยาเนาะค่ะแล้วก็มีเนื้อเงินค่ะแล้วก็มีทองเหลืองทองแดงเพราะว่าเราก็อันใดก็ดีหมดนะคะเพิ่นก็สวดให้หมดนั่นล่ะค่ะเพียงแต่ว่าเราอยากเอาสีสันเราก็ว่ากันแต่ว่ามันก็บ่หลายอันนี้แม่ครูเอาสำมาสำรองซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะงวดหน้าจั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะอันงวดแรกก็ทองเหลืองทองแดงเหลือหลายค่ะบ่แม่นเหลือดอกค่ะบ่ทันส่ง
ครับ ครับผม <chuckles>
<laughs> คันส่งก็สิพอดีล่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็บ่รู้ว่าจั่งสิจั่งใดแต่ว่าคันของคันเหรียญปู่ตาฉายา997แตกปู่เอ้ยบ่ธรรมดาแล้วลูกหลานปู่สนั่นหวั่นไหวเนาะ
ครับ ก็
RFC สายบุญลูกหลานปู่ก็ไปบวชเดี๋ยวนี้อยู่วัด11คน
ครับผม <chuckles>
<laughs> 11ได้ค่อยยิ้ม
ครับ 11 คน
11 ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะหลายคนเนาะค่ะจั่งใดก็เอาผู้ใดอยากบนบานศาลกล่าวปู่หรือว่าอยากเว้าอธิษฐานในจิตเนาะค่ะ
ครับ
อยากมาร่วมบุญนำ หรือว่าอยากบำเพ็ญภาวนา คันได้โชคได้ลาภงวดนี้จั่งซั้นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเว้า เพิ่นก็พอได้เนาะค่ะ นกตาตาก็หวิดอยู่
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นไปประจำนะคะ
ครับ
เพิ่นไปบำเพ็ญเพียรเทื่อละ
ครับ
9 มื้อ 9 มื้อ จักหน่อยแม่ครูก็ได้ไปค่ะ 2-3 มื้อนี่ล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
จัก 3 คืนนะคะ ไป 3 คืน
ครับ
ไปเสริมบารมี แล้วก็วันที่ 31 แม่ครูก็เฮ็ดพิธีคือเก่านะคะ เฮ็ดพิธี จั่งใดผู้ใดสิมา หรือว่าจั่งใดก็จั่งโทรทางหาทางยิ้มทางแตงโมได้เด้อค่ะเด้อ ห่าเทื่อแม่ครูก็บ่อยู่บ้านเนาะ
ครับผม ครับ
แม่ครูติดธุระค่ะ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้นะคะ
ครับผม
ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาว ปู่ตาปกปักรักษาลูกหลานให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน แคล้วคลาดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สาธุค่ะ
จ้า
สาธุสาธุครับ ครับแอด ยิ้ม แล้วรวยกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับเด้อครับมื้อวันที่25ครับ สิงหาคมพศ2567ครับช่วงนี้ครับก็เที่ยงเนาะครับถือว่าเที่ยงหรือว่าครับ5โมงกว่าๆครับ5โมงเช้าหรือว่าเที่ยงเนาะครับเนาะครับแอดยิ้มก็ได้นำครับ ปัจจัยเนาะครับที่ FC ครับร่วมบุญมาครับขึ้นถวายปู่ตาปู่ชีปะขาวหรือว่าแม่ครูหอมหวนเฮาครับที่ฝากมาร่วมบุญร่วมกุศลเนาะครับเนาะเพื่อเฮ็ดเพื่อสร้างครับเพราะว่าแม่ครูก็จะนำ ครับ ที่ FC ร่วมบุญมาเนี่ยแหละครับไป ทำต้นผ้าป่าครับ ครับวันที่31เนาะครับเนาะก็ที่วัดป่าบ้านเมิดครับตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับก็คือวัดป่าบ้านเมิดก็คือฉายาวัดปูเททองเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับก็คือเหรียญปู่ตานะครับเหรียญปู่ตามาแล้วเด้อครับเด้อครับเป็นเหรียญปู่ตาครับรุ่นหนึ่งเนาะครับอันนี้เป็นแดงชโรมดำเนาะครับแดงชโรมดำเด้อครับเด้ออย่างสวยงามครับรุ่นปู่ตารุ่น997นะครับเนาะรุ่น997อันนี้ครับเป็น TFC สั่งจองนะครับนี่2องค์นี่ครับ2เหรียญนี่ครับเป็น FC ที่สั่งจองนะครับตั้งแต่ที่แอดยิมได้ลงไว้เนาะครับที่เป็นเดือนแล้วครับผมที่ FC เพิ่นสั่งจองมาผู้ใดสั่งจองครับก็รอรับเลยนะครับเด้อมื้ออื่นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ครับแอดยิมนะครับสิ ทยอยส่งให้ครับสิได้พร้อมกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับคือครับเพราะว่าอันใดก็จดไว้เบิดแล้วรอแต่ปู่มาจังซี่ก็สิมีแต่เอาไปเพราะว่ามื้อนี้ครับทางร้านปิดเนาะครับเนาะร้านส่งปิดก็จะเป็นมื้อวันจันทร์ครับสิส่งให้นะครับเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับเพราะว่าวันอังคารหรือวันพุธ FC อาจสิได้รับเหรียญปู่ตานะครับจะมี รุ่น ทองนะครับทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทนะครับเพิ่น ครับนี่ทองฝาบาทแล้วก็แดงชโรมดำนะครับ ครับแล้วก็รุ่นทองฝาบาทนะครับง่ายๆครับที่ FC สั่งจองมาจะได้รุ่นนี้นะครับที่แอดยิมครับสั่ง ที่จดซื้อได้ซื้อไว้แล้วครับหลายผู้หลายคนนะครับเนาะครับด้านหลังครับนี่ด้านหลังนะครับเด้อด้านหลังครับด้านหลังจะเป็นนี่ครับเป็น ดวงดีนะครับ รุ่นนี้ครับดวงดีครับดวงดีนะครับเนาะรุ่นหนึ่งครับรุ่นที่หนึ่งครับดวงดีรุ่นที่หนึ่งครับอันนี้ก็มี ตัวยันนะครับของปูตาเฮาแล้วก็นี่ก็เป็นแม่คู่หวมหวนนะครับจะเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้รุ่นแรก สร้างเฮ็ดเองทำเองนะครับเนาะปูตาเรียกเองเลยครับในรุ่นนี้ครับอย่างสวยงามครับปูตารุ่น97นะครับเนาะ ปูตารุ่น997อย่างสวยงาม FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะสวยงามครับ ครับนี่นะครับแอดยิมจะได้ส่งให้วันจันทร์เนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ FC เนาะครับจะเอาไปเสี่ยงโชค หรือว่าค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่ากว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะครับมี19นะครับเด้อ109เข้ามา19 19 10 90 60ครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะครับ25เนาะครับเนาะครับครับผม ครับ FC ครับพิจารณาเอาครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับอันนี้เป็นค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าค่าตำบักหุ่งครับประว่าจะเป็นตำไทยตำลาวนะครับมักกินครับช่วง4โมงครึ่ง เป็นต้นไปหรือว่าจะเป็นช่วง2ทุ่มครึ่งจังสีหรือว่าช่วง6ทุ่มFC เพราะว่าคนเฮากินข้าวเวลาบ่ตรงกันเนาะครับเนาะครับค่ากับข้าวกับน้ำเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อครับผมหรือว่าเสียตัวเลขในนี้เนาะครับเอาเป็นครับ FC เสียไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันก็ได้ครับค่ากับข้าวกับน้ำนะครับของวันที่1กันยายนเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น109 19 90 แล้วก็10แล้วก็60นะครับหรือว่าจะเป็น97นะครับเนาะครับ FC สิเอาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับสำหรับปูครับสัญญากับถามดูการครับสัญญากับพ่อบ่คันได้โชคได้หมานงวดนี้ว่าท่าน สิเฮ็ดหยังให้พ่อยิ้มว่าท่านว่าเอกว่าท่านว่าครับเลยบอกว่าสิเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่นะครับเนาะปู่ได้บอก19 19ด้วยครับเด้อ19คำว่า19อาจจะเป็น109จังซี่ครับคำว่า19นะครับเนาะครับปู่ให้19แล้วก็ปู่ตาครับให้นางวันนะครับให้เกวันครับปล่อยเหรียญเหรียญปู่ตาองค์ละ90บาทว่าซั่นว่าอาจจะเป็น90ก็ได้คำว่า9 90อาจจะเป็น910เนาะครับเนาะครับง่ายๆแล้วก็ครับปู่บอกว่า เหรียญสีเงินนี่เหรียญสีเงินครับ เหรียญสีเงินสายา90เหรียญสีทองนี่ครับสีทองนะครับเนาะสีทองสายา97ครับเหรียญสีเงินสายา90เหรียญสีทองสายา97ครับผม ครับ FC ท่านใดนะครับได้เบิ่งคลิปนี้ มื้อนี้ครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆได้รวยFC ท่านใดครับสิสั่งจอง ว่าบางท่านก็บอกว่าเหรียญปู่คะแนนมาบ่สั่งจองดอก สั่งจองไปก็บ่ได้ง่ายเนาะครับพร้อมได้นะครับเด้อสั่งจองอันนี้ก็คือครับมื้ออื่นมื้อเฮือสิก็แต่ว่าก็ต้องได้รุ่นผู้เพิ่นสั่งจองก่อนนะครับต้องส่งให้ท่านที่เพิ่นสั่งจองก่อนให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผู้ที่สั่งจองรุ่นก็สิไล่ๆๆไปให้เนาะครับเนาะครับตามลำดับครับผม แต่ว่าผู้สั่งจองไว้ที่ สั่งจองไว้นี่คือ ครับ มื้ออื่นครับ บ่เกิน 2-3 มื้อสิได้พร้อมกันเบิดทุกผู้ทุกคน แต่ว่าผู้สั่งจองรุ่นก็สิถัดๆไปเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ สั่งจองได้ มาทางไลน์แอดยิ้ม หรือว่าผู้ใดบ่มีไลน์ก็โทรมาได้ครับเด้อ โทรมาทางเบอร์ของแอดยิ้มละ 0874202481 ครับ เป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ของแอดยิ้มเนาะครับเนาะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยครับเด้อ ยิ้ม แล้วรวยเนาะครับ คนละไลค์คนละแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผู้ใดแชร์ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอให้รวยๆ รวยๆ เนาะครับเนาะ ขอให้ปังๆ ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาครับ ดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผม สำหรับคลิปนี้แอด ยิ้ม แล้วรวย กราบขอสวัสดีครับ